ขอต้อนรับสู่ช่อง PUBG Thailand Official กดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคอนเทนต์วิดีโอสุดปัง และการแข่งขัน พับจี Esport แบบจัดเต็ม ได้ที่ช่องนี้ที่เดียว
เอ่อ
หน้าเลย
confirm อ๋อ นี่ไงเพื่อนๆ วิธีการนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวอัปเดตก่อนนะครับสำหรับซีซั่นสิบนะครับ เราสามารถเซต skin เสื้อผ้าได้นะครับผม จะเซตได้ทั้งหมด ห้า เซตนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เหมือนประมาณว่าชุดตัวเก่งของเรา ชุดที่เราอยากจะใส่
เฮ้ย
โดยที่เราสามารถตั้งค่าไว้ได้เลย ห้า ชุด อยากใช้ชุดไหนเราก็แค่กดเปลี่ยนได้เลยครับ
นี่
ซึ่งมันไม่จำเป็นต้องจะเข้าไปเปลี่ยนแบบทีละชุดทีละชุดแล้ว
ต้นตำรับ กุญแจเฉยๆอะ
เราก็สามารถเปลี่ยนได้เป็นเซตเลยตามที่เราชอบนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องซื้อ key เพื่อเอามาปลดล็อกต่างๆนะครับผม ประมาณนั้นครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาแต่งตัวกันก่อน
ชอบคนแบบ
ระดับกูต้องใส่ชุดแบบนี้ อย่างกูต้องใส่ชุดแบบนี้ถึงจะเหมาะ <laughs> ไอ้เหี้ย skin วันนี้เราจะมาในธีม Afro Let's go วู้เท่ครับผมพี่เท่ครับผม
แสงไฟนี่
<laughs> เฮ้ยมึง map หนึ่งคูณหนึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้ดูเล็กเลยนะ แล้วมีรถไหมแบบนี้ มีรถถังนี่ใช่ไหม
ไอ้รถถังไล่ยิงเรานี่แหละ
รถถังนี่คือเป็นเหมือนแบบ เอ็น พี ซี ไล่ยิงเราถูกไหม
บ้าง
อ่าก็คือเราไม่สามารถที่จะขับได้ แต่เรายิงมันให้มันระเบิดได้
ไม่รู้
ไม่รู้ด้วย เรียบร้อย โอเค ชั้นบนขึ้นได้นี่ใช่ปะขึ้นจากข้างบนได้เงี้ยเราเราลงข้างบนกันบอกหลังคา
อ่าลงข้างบนเลย
แบบโคตรเท่เลยว่ะเฟี้ยวจัด
กิน
อะไร
ไปละ
ไปไหน เฮ้ย
ไว้ตอกตอก
เฮ้ยมึงโดดไปได้ไงอ่ะบอกมึงโดดไปยังไงอ่ะ
เจอล่มน่ะ
อ๋อคือมันจะมีร่มโดดด้วยเหรอ
ใช่อืมเกือบตายกูเมื่อกี้เหมือนฉาก action fail อะ action fail ไม่มีอะไรเมื่อกี้
<laughs> Action fail เหรอ
อืม
อืออืออือ
เกือบตาย
ตึกเราเคลียร์ฮะ
เคลียร์เคลียร์คำถามคือมันฟาร์มยังไงวะ
โอเค เออกูก็ไม่รู้กูก็เพิ่งฟาร์มเหมือนมึงเนี่ยไอ้บอกว่าเพราะงั้นเราจะต้อง stick together ไหมครับโอเคไหมน้องชายเราจะไม่เร่งรีบนะเราจะเอาแชมป์ตั้งแต่เกมแรกกันเลย
เฮ้ยคุยกับใครอ่ะ
คุยกับมึงไง ถ้ากูโดดแบบกูตายปะวะโอ้ตายวะโอ้ตายตายตายร้อยตายร้อยอันนี้สูงจัดเลย
กิน
เออกูวิ่งอยู่ไอ้ห่ามึงดูนี่กูอยู่ข้างบนสุดเลยเวนมันลงกว่าจะลงไปวิ่งไปถึงกูยังหลงทางอยู่เลยบันไดอยู่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
พี่ชาย
ไม่เราอยู่ในวงวงบีบว่าทำไมเนี่ย
มันจะซัดกันหมดแล้วครับ
ไม่กูเข้าใจไงแต่กูกูหาทางลงไม่เจอกูเพิ่งเจอในทางลงเนี่ยแป๊บนึงวิ่งอยู่
รถถังมา
เฮ้ยวิ่งอยู่ในบ้านนะกู มาดิมาดิมาดิ
อยากจะรู้เหมือนกันว่าว่ารถถังมันเปรี้ยวไหม
ตายหนึ่ง เฮ้ยรถถังนี้มึงเหรอ
ก็มาดิ ก็มาดิ
เฮ้ยโบในรถมีคนนี่
ฮะ
ในรถมีคน สะพานตายเออในรถทำไมมีคนนะโบ
บอสบอส
เอาเหรอขึ้นแต่สะพานได้นะโบ
ไอ้นี่นี่นี่ขึ้นสะพาน
ขึ้นยังไงวะ
ไม่รู้
กูก็ไม่รู้เหมือนกันกูไม่เห็นนางขึ้น
อ๋อ
ขึ้นไง
เราขึ้นไปโดดจากตึกดิเราขึ้นไปโดดจากตึกตึก
อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเคเข้าตึกใช่ไหมตึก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 ก่อนพี่โอเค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  เฮ้ยบออยู่ไหน
เลยไหนวะเฮ้ย
อย่าห้าวอย่าห้าวซ้ายซ้ายชิดพี่โบห้องนี้ เดินออก ซ้าย
เออ
เฮ้ยถึงแล้วมั้งเนี่ยไอ้เหี้ยโบโดดก่อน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  โอ้ยเหี้ยเกือบตายโบ ให้โบสองตัวแล้วมึง ตายตายมาดิ วู้
ตายได้ยังไงวะ
อย่าห้าวอย่าห้าว
ไม่ไม่ไม่กูดิกูกู
อ๋อ
กูกู
วิ่งอยู่วิ่งอยู่ น็อก สามตาย โบพี่ตาย
อุ้ยตายวะน่ะ
เฮ้ยพี่ไม่ตายป่ะโบ
โอ้
โอ้ มันขึ้นมาเข่าซ้าย ไป บอกพี่บิ๊ก ไป เฮ้ยจุด
บาลูก้าด้วย เอา
โอ้ยบอ
มาดิ
เอ้า
อันนี้
Let's go บอกพี่บิ๊กบอกพี่แชมป์ เฮียกินอัลโฟมันโหดว่ะ เฮ้ยจุดพลิก เฮ้ยมันอยู่ไหน
ยิงมัน
อุ้ยน็อก
โอ้ย
สวย ตัวสองไป
โอ้ย ไม่โดนบอลยิงตายจริง
บอกไม่ชิด ฮึดฮึด
มันล้อมรอบเราเฉยๆไม่
เดี๋ยวพี่เช็คซ้ายพี่เช็คซ้าย
จริงดีกว่า
มาเลย ฝั่งข้ามหลังรถหลังรถแดง ไป ว้าว let's go เฮ้ยด้านไหนอ๋อด้านในออกไปซ้ายมือพี่ก่อนพี่ก่อนพี่ดอกพี่ดอกซ้ายซ้ายด้านนอกด้านนอก สวยสวยทุบได้ มันโดนยิงมันโดนยิงสวยบอ สวยเลี้ยงไว้ ขวา อ๋อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตายมัน เฮียกินอัลโฟมันโหดว่ะ โหพี่เก็บกล่อง เฮ้ย ไอ้บอลพี่โดนบอลยิง
โดนบอลยิงตาย
เอ้า ไอ้โบบอลพี่สี่ตัวเหรอ
ไม่รู้ สุ่มว่าเอา
ไอ้โบพี่ยิงไปสามตัวแล้วเว้ยโบมาชุบด้วยไอ้โบทานก็ช่วยด้วยไอ้โบมาชุบพี่ ไอ้โบ ไอ้โบมึงก็วิ่งสิมึงทำอะไรอะไอ้โบช่วยด้วยโบ โบซ้ายมือสองตัวเหรอ เฮ้ยหลังยิงด้วยเข้าหลังเข้าหลังไอ้เหี้ยมันจะไหนมาได้หาย อะไรโบ
เนี่ยข้างนอกเนี่ยแดงๆเนี่ย
ไหนอะ
มองไปทาง เอ็น หนึ่งหนึ่งห้าดิเดี๋ยวกูลงไปดูเองแม่งคืออะไรวะอยากรู้อ่ะ
โอ้โห โบมึงทำอะไรเนี่ย มึงพากูมาไหนเนี่ย
อยากรู้ว่ามันคืออะไร
แล้วมันจะมีปืนให้ไหมเนี่ยไอ้โบอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยโบไอ้สัตว์แล้วกูว่ายน้ำอย่างไกลไอ้เหี้ย
พี่เราไว้ที่เนิน
หนึ่งเมตร สองเมตรสามเมตร น็อกโบพี่ล็อกขวาโบพี่ล็อกขวา
ไหนดีกว่า ไปเกณฑ์ผมแฟด
ไปเลยพี่ล็อกขวาอยู่ปั๊มยาปั๊มยาอยู่ขวามือลามอยู่ลามอยู่หนึ่งเมตร
เกมมันไม่โดนแฟด
กูสินะ โบมึงเล่นเกมอะไรอยู่อ่ะมึงโดดยิงอ่ะโอ้สุดยอดคนจริงๆโบน้องรักกู เฮ้ย
มันอยู่ตรงนี้นี่เอง
โอ้โห บอกพี่ซ้ำเฮ้ยบอกแล้วคะ บอกพี่เอง บอกพี่ซ้ำซ้ายเฮ้ย
เฮ้ยมา
ล็อก
นี่แหละ พี ว่า พี น่าจะมีตอนเข้าเซิร์ฟหลักครับ
ไอ้บอ
เอ้ย
บอกว่าอยู่กับพี่บอก
พี่รอ
บอกพี่วิ่ง บอกข้าม สายสายสาย ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ปวดขาปวดขาปวดขาพี่ไงพี่ไง ไป บอลลงมาบอลไม่ได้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 
มีรถมันไม่ขึ้นสะพานที่คิดมาก
ใช่เหรอไม่ขึ้นพ่อมึงดิ
เครื่องกูไปละ
ไอ้เหี้ยคือไอ้บอวิ่งไม่ได้ไม่ได้ฟอร์แบ็ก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 ไอ้บอ ฟอร์แบ็ก เอากูไปด้วยไอ้บอกูโดนฟอร์แบ็ก ไหนมึงบอกมันไม่ขึ้นสะพานไอ้เหี้ย
ขนาดนี้ไอ้เหี้ย นี่จะตาย
ตาย
เนี่ยเจอ
ตาย
ตาย
เต้นเต้นบอมาพี่ชั้นสองเอาตัว จบแล้วหนึ่งแล้วหนึ่งอีกตัวหนึ่งชั้นสองบอกมา
เฮ้ย
ซ้ายพี่เหรอซ้ายพี่เหรอ
เออมันมองมองเนินอ่ะ เปิดได้พี่ใส่ก็ได้หลังเนินล่ะ
น็อก บอกพี่วิ่ง บอกพี่ห้ามบอกพี่ได้หนึ่งคิว บอกพี่ตายบึ๊บ
กิน
เออพี่พออยู่ บอกจะไปพบพี่พี่บอกแล้วพี่
เออมามาขึ้นมาขึ้นมา
บอกพี่วิ่ง พี่
มา
พี่วิ่งพี่วิ่ง เออกลับมาได้เฮียวู้วู้วู้
ชุดที่บาทมีแค่กูที่ใส่ได้เข้าใจปะ
เอาท้าเบ่งขี้เบ่งอุจิไป
เออ
เหม็นไหมล่ะเหม็นไหมล่ะ ไป ใกล้จังวะ
เนี่ยแนวเลย
เฮ้ยเอา ไอ้เหี้ย คนละใครยิง ตายเนาะ กูขาว ตกลงมา เอาเลย
โดนลงมา
เจ็บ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 ครึ่งหลอดได้อยู่
เอ้ย
ครึ่งหลอดได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่พี่พี่รอดพี่รอดเฮ้ยเอา
ไปรอละ
ผมพี่แตกเออเออ คือพี่เห็น skin พี่ก็รู้แล้วว่าของมันต้องมีเพราะกูก็เสียเหมือนกันเพราะงั้นกูเติมก่อนเติมแบบว่ายับยั้งชั่งใจ
เจ็ดร้อยห้าสิบสองบาทให้ตายเถอะ
เติมแม่งเลยเฮียเรื่องการซื้อของ skin ในเกมนะครับเพื่อนๆยังไงบางทีเราก็ต้องระงับชั่งใจกันบ้างนะเพื่อนๆนะผมแน่นอนผมก็ต้องซื้อตัว ยี่สิบสี่จุดเก้า เพื่อเป็นการไม่เสียเงินตัวเองมากจนเกินไปนะครับเพื่อนๆ เอ้าเฮียลืมปิด โทษที แล้วใครมาเปิดประตูกูวะเนี่ย
ต้องก็รู้ทำไมอะ
อ๋อไม่ได้ล็อกประตูมันชอบปิดเอง
แต่เติมแบบสุดท้ายได้คุ้มสุดนะมันบวกต้องพันสอง แล้วถ้าแต้มเรายังไม่ได้ซื้อมันยังเก็บไว้ได้นะแต่ถ้าซื้อแบบอื่นมันบวกน้อยนะ
ในคำถามคือหนูเติมแบบไหน
หนูเป็นนักบัญชีนะพี่
ทำไม
มันก็ต้องเลือกทางที่คุ้มค่าที่สุดแต้มซีซั่นที่แล้วเดี๋ยวใช้ซีซั่นนี้ได้เลยมันบวกต้องพันสองนะ
ไม่เป็นไร
พี่ได้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยบวกอีกพันสองพี่จะได้หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเลยนะ
ไม่เป็นไรพี่สายประหยัดพี่อยู่บนสันติพี่เติมยี่สิบสี่อยู่เก้าพอละ
มึงเติมทีละน้อยแต่มึงเติมหลายรอบ
พี่เติมยี่สิบสี่อยู่เก้าในถามคนดูเลย
มึงไม่ได้
เอ้าเฮียลืมปิด โทษที
เอามาดิควาย
อ้าวกูยังไม่เห็นชื่อมึงชวนมันเลยอ๋อเห็นละ
และ
เอ้ย
เอ้ย
กูว่าเลย ไอ้เหี้ยเหมือนกันเด้เลยไอ้สัส
เอ้เกดูท่ากู
อะไรนะ
บินไปทีบินไปทีบินไปที
ไอ้เหี้ย ไอ้หัว
ไอ้กีน
อะไร
มึงลองยิงหัวกูดิ
ทำไมอ่ะ
ยิงแบบเฉียดเฉียดอะ
อ๋อว่า damage มันจะโดนไหมใช่ไหม
เออ เพราะว่าหัวกูมันอยู่ลึกไงอ่ะมึงลองจินตนาการว่าหัวกูอยู่ตรงไหนแต่มึงไม่ยิงโดนหัว
เฮ้ย บอย โอ้โห จินตนาการเลย
โอเคละ ทีแล้วเราจะข้ามไปได้ปะวะ เฮ้ย
บอยบอยกู
ไอ้สัตว์ไม่ถึงไอ้เหี้ยเอ้ย อยู่ใต้ตึกนี้กิน นี่ไงล่ะกินโดดออกมามึงไม่น็อกกิน เดี๋ยวเพื่อน เอาเด็ดเอาเด็ดไปก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
บอยวิ่งมา <laughs> กูมาบอยไปไหม กูมาแล้วบอย
สวัสดีครับแป๊บนึงนะรองเท้ามันต้องเป็นอะไรไว้กีนตัวนี้
เฮ้ยเรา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 ถ่ายยิงกู ตาย
สวย
อีตัวชิดกูไปชิดกูไป น็อก
กูกำลังมา
ตัวขวาอยู่กำแพงหน้ากูกูไฟไปแล้ว ตรงไฟเลยบอยวิ่งออกซ้ายชิด เอ้า
อ้าว
ตายไฟกู มันไม่ได้วิ่งออกซ้ายมันอยู่ในสโมกแล้วทำไมกูได้ยินเสียงซ้ายอ่ะเอ้าอีหยังวะ
แล้วยิงไปกี่ตัวไอ้กี โดดโฉบให้ก่อน
น็อก ซ้ายนอกเคลียร์เอ้ยกูช่วยไป ทำยาได้มัน
ไม่ทันว่ะ ซ้ายข้างหลัง ลาก่อน ไปมันจะตัดกู
ไม่ต้องห่วงกูมีปืนพกกูมีปืนพก <laughs> ไม่ต้องห่วงกูมีปืนพก น็อกว่ะเฮ้ย น็อก บนหัวกู ตัวนี้ตาย
ไหน
ตาย
อะไรวะแค่คนเดียวไม่ไอ้เหี้ย
<laughs> ตายเลยวะ <laughs> ตายเลยวะ เฮ้ยบอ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 ยช่วยกูด้วยบอยบอยเร็วเร็ว
ไป
ไอ้บอยเร็วมันซากมากไอ้เหี้ยมันยิงกูเข้าหัวด้วยโอ้มันเข้าเข้าตัวไอ้บอยอยู่ในห้องขวามือมันซากมากบอยบอย
เออวิ่งอยู่
มัวแต่เต้นกดได้แล้ว โอ้โหเต้นอยู่นั่นแหละพวก
กำลังมาอะไรมาโถเอ้ย นี่ไง นี่ไง
เป็ด เป็ด
นี่ไงว่าไงพี่
พี่เอง
นี่ไง
ปลาจนกูหัวบวมหมดแล้วเนี่ยเฮีย
ไปให้สุดดาดฟ้า
ขอบฟ้าไปทำอะไรดาดฟ้า
เขาบอกให้ไปให้ถึงสุดดาดฟ้านะ
ไปทำอะไรดาดฟ้าเขาบอกขอบฟ้า
เขาบอกดาดฟ้า
อืมขอบฟ้า
ดาดฟ้า
ขอบฟ้า
นี่ไงที่เขาวิ่งมาเฮ้ยสองคนโอ้โหอย่างนี้ต้องวิ่งขึ้นไปให้สุดดาดฟ้าเนี่ยเห็นไหมผมจำได้
Let's go!
นี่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 
เฮ้ยเราจะไปทางไหน
นี่ให้ทำไม
อ๋อโอเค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 เออไม่มาโยนมา น้องดิเอาน้องดิ
โดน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 จะน็อกจะน็อกโดนโดน
อ้าว
มีตัวเดียวเหรอ
โหสเด็กเต็มคอเชียวนะ โทษทีว่าลิ้นพี่มันเทไปน้อง ไอสัตว์แปลกๆนะ อยู่ที่นี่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 
ไหนตั้งไหนตั้งไหนตั้งไหน
อยู่ที่นี่มาที่มาที่มาที่มาชั้นสองชั้นสองชั้นสองเดี๋ยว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 ที่มาที่มาที่มามันเดินอยู่ชั้นสองเออเดี๋ยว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 มันสดจะมันชั้นสองชั้นสอง โอเค
เล่นอะไรวะเนี่ย
ขัด เฮ้ย อะไรอะ
นี่ไง
เอาหวอเอาหวอเอาหวอไอ้โดมเอาหวอว่าตายได้โดมว่าตายได้โดมว่าโอ๊ย แตะมีแตะ แตะ เฮ้ยสายใกล้ โอ้โห โดนไปเม็ดนึงครับเอามันตายแล้วครับหัวขาดเลยครับ แตกครับ อ้าว
มาแล้วเพื่อนเอ๋ยผมจะดูกันมานานแล้ว
แตก
เฮ็ด
น็อก
เดี๋ยว
สองเม็ดสามเม็ดตาย แตก
ไป
แตก
เอาหัวมาเอาหัวมา
โอ๊ยเจ็บ
โดน
เจ็บสบาย
โดน
แตกหนึ่ง แตก
แตก
มาแล้วเพื่อนเอ๋ยผมจะดูกันมานานแล้ว
แตกเนี่ยจากโอ๊ย กูมีคำถามคำถามเดียวเลยมึงเขตกูไม่ทันได้ยังไง มึงตั้งใจปล่อยกูตายไอ้ทักแฟน มึงมันเด็กเขี้ย มึงตั้งใจปล่อยกูตายคนดูเห็นเห็นเป็นพยานกันอยู่ ไอ้เป็ดมึงตั้งใจปล่อยกูตายจากเนี้ย
เดา หมวกสาม
แตก แตก เอาแม่งแล้วกัน
เอาแม่งเลยไหมล่ะ
แตก แตก
เนี่ยวิ่งมาตรงเนี้ย
แตก
ไหน เรียบร้อยเอาปืนมานี่
แตก ตาย แตก อ้าวแตก <laughs> ไหนไว้แทน แทนระวังแทน
โอ้โหเรียบร้อยเปิดเข้ามาเจอเลย
แทน
ไอ้เหี้ยแม่งสองตัว
ผมทำเพื่อนกูก็แตกกันไปดีเฮ้ยบนหัวกูเฮ้ย
ไม่
นั่งอยู่ข้างบนน่ะมึงนั่นน่ะเออ เฮ้ยใช่เหรอ
ต่อฟัก
มึงว่าใช่ปะ
ไม่รู้อ่ะ
ใช่เหรอวะเล่นอย่างเงี้ย
แล้วอะไรคือการนั่งอยู่ข้างบนวะเนี่ย
โอ้แล้ว
อย่างชอบเลย
แล้วคือมันไม่ยิงกันไง
เจอคนเล่นของอย่างนั้นเหรอ กี่หลัง
นี่ละ ตัวนี้น้องหนึ่ง น้องสองโหลดอยู่เพื่อน
โอ้โหใกล้ใกล้ อย่าลึ ไอ้เหี้ยเรารถยิงด้วยไอ้สัตว์
แตก แตก
ไอ้เหี้ยนอนยิงจริงว่ะไอ้ ไอ้เหี้ยตายหมดเลย ไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ย ตัวละปืนไอ้สัสเฮ้ย น้องหนึ่งเพื่อนกระแพงกระแพง
ขึ้นห้องกันมันยิงได้
ตายเพื่อนเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาถอยถอยถอยรถมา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 วิ่ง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 ขวา
มาไอ้เหี้ย โอ๊ยติดปืน เย็ดแม่ปืนกูติดตรงมุมนี้
น็อกเพื่อน เจ็บมาก ตาย ในคนดังน็อก
เดินเช็คอยู่
เอาแม่เลยกูแฟดให้แฟดนะแฟดรอแฟดกูก่อนรอแฟดกูก่อนรอแฟดกูก่อนเอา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 
โอ้ไม่สัตว์
สวยเพื่อน
โอ้โหใกล้เราคนหนึ่งกูว่าแล้วกูได้ยินเสียงเดินตึกตึก
โอ้ เฮ้ยดันชิโก้ กูแฟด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 ไปแล้วบอล
โอ้สองตัวเล็งรอเลยอ๋อไม่ได้แฟนรอแล้วโดนสองคนเลย เออนั่นแหละ
เฮ้ยจัน อีเหี้ย ตกใจหมดเลย แตก
เออสวย
โอ้โห อ่า เฮ้ยรถไถที่กูไอ้แทนบอสที่กูไม่ได้ไม่ได้ สวยแทนรอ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 
รออยู่รออยู่รออยู่ไม่รีบไม่รีบ
บนสะพาน ไป
สวยครับ
กูจะลงไปล่างสุดเลย ตายป่าวะไม่ตายหรอก เฮ้ยแกน ไอ้เหี้ย
What the fuck อะไรวะเนี่ย ไอสัตว์แล้วลงมาไอ้เหี้ยอย่างแฮกเลยช็อตเนี้ยไอสัตว์ ข้างใน
น้องหนึ่ง โอ้โห
รอบด้านเพื่อ
ไอ้บ้า เอ้ย โทษทีว่าลิ้นพี่มันเทไปน้อง <laughs>